โอ้ยกูระนึกใจเว้ยนะฮะ
เปลี่ยนคอยหัวเทียนมอเตอร์พัดลมไฟฟ้าพังไง ว่าเป็นผมด่าคุยนะเลย
โอเคครับช่างเดี๋ยวผมจะถามแฟนก่อนไอ้ยัดแม่แฟนมึงนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยเป็นพายกระซิบมึงอยู่นะ ไอ้สัตว์เอ้ยพูดว่าไม่เชื่อใจนะฮะ แล้วมึงมาทำเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรแล้วมึงมาทำเหี้ย อ่ะยามเย็นนะครับนะเวลานี้ก็5 โมงกว่านะครับก็งานก็ยังเดือดอยู่นะครับงานก็ยังเดือดอยู่นะเดี๋ยวพามาชมนะฮะ เจ้าคันนี้นะครับนะรถลูกค้าเข้ามาด้วยการไฟโชว์นะฮะก็ตรวจเช็คพบโค้ด P0171 นะครับนั่นคือส่วนผสมนะระบบอากาศ น้ำมันไฟนะครับนะส่วนผสมบางนะใช้งานไม่ได้นะครับนะก็อุปกรณ์ส่วนแรกนะครับในชุดส่วนผสมบางนะครับนะเราก็ต้องขอตรวจเช็คปั๊มติ๊กหัวฉีดนะครับและก็กำลังอัดนะฮะปั๊มติ๊กหัวฉีดและก็กำลังอัดเคสนี้นะฮะจะเจอกันเลยก็ไม่ ปั๊มติ๊กไม่หัวฉีดนะฮะก็กำลังอัดต่ำนะครับนะแล้วก็ คันนี้แจ็คพอตสุดๆ <laughs> นะไอ้สัสโคตรแจ็คพอตนะครับนะคันนี้นะฮะเบื้องต้นนะครับนะปั๊มติ๊กนะก็เทน้ำมันให้ลูกค้าดูไปแล้วนะก่อนที่ลูกค้าจะอนุมัติซ่อมนะก็คือปั๊มติ๊กนะน้ำมันนี่ดำปีเลยนะปั๊มติ๊กกรองน้ำมันไม่ได้นะครับส่วนที่2นะฮะคือหัวฉีดนะฮะหัวฉีดก็เสื่อมสภาพนะฮะเช็คแล้วฉีดน้ำมันไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ส่วนที่3นะฮะที่เช็คก็คือกำลังอัดนะคันนี้ของลูกค้ากำลังอัดต่ำนะฮะกำลังอัดมี100 PSI อยู่สูบเดียวนะอีก2สูบนี่อยู่หลัก10นะครับสาย20 30นะครับนะก็เดินกระพือนะแล้วก่อนหน้านี้ลูกค้ามีแจ้งว่ารถมีอาการดับด้วยนะครับนะวิ่งวิ่งมาดับแล้วก็นี่ <coughs> พามาดูฝาสูบเก่าอันนี้ฝาสูบใหม่ที่กำลังจะยกขึ้นนะ ฝาสูบเก่านี่ดูสภาพนะฮะการเผาไหม้ฝั่งไอเสียนะครับนะเป็นข้าวเหมาคาร์บอนขนาดนี้ดูวาล์วนะครับดูวาล์วไอเสีย นะวาล์วไอเสียแทนที่จะแดงนะครับนะแทนที่จะ ขาวนั่นแหละแต่มันไม่ได้ขาวแบบนี้ไม่ใช่แดงขาวนะฮะแต่มันจะไม่ขาวเป็นข้าวเหมาแบบนี้นะครับนะเหมือนอาการเป็นกินน้ำมันเครื่องนะฮะกินน้ำมันเครื่องด้วยเพราะเหมือนเอาไปจุดระเบิดนะครับนะแล้วเป็นข้าวเหมาก้อนแล้วก็ดูฝั่งไอเสียเห็นไหมครับนะประมาณนี้เลยนะก็คันนี้ลูกค้านะฮะอนุมัติทั้งหมดนะครับอนุมัติทั้งหมดรวมถึง ชุดพวกกรองอากาศนะครับชุดดักวาล์ววาล์วดักไอนะครับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับก็ยอดก็ประมาณเกือบ30,000นะฮะยอดก็ประมาณเกือบ30,000นะก็ว่าไปจัดให้ทุกระบบแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะฮะมีอาการ misfire นะกำลังถอดขอถอดอุปกรณ์ตรวจเช็คก็คือคอยหัวฉีดหัวเทียนนะแล้วก็เช็คกำลังอัดนะแล้วก็ส่วนอีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้ผมทำคลิปไปเมื่อเช้าแต่ไม่รู้ผมโพสต์หรือยังคันนี้ก็โอเวอร์ฮอนฝาสูบนะครับคันนี้ที่สไลด์คันนี้ที่ยกมานะมีโอเวอร์ฮอนฝาสูบนะคอย1ตัวนะครับ คอยแท้1ตัวนะครับหัวฉีด3หัวหัวฉีดก็แท้นะครับนะเราใช้แท้นะจ๊ะหัวฉีดแต่ราคาถูกกว่าหน้าศูนย์แน่นอนแล้วก็มีน้ำมันเครื่องนะน้ำยาหม้อน้ำนะจ๊ะน้ำมันเครื่องน้ำยาหม้อน้ำก็ตอนนี้ ฝาใหม่ประกอบไปแล้วอันนี้ฝาสูบเก่านะที่เรายกลงนะอันนี้ฝาใหม่เรายกขึ้นเรียบร้อยนะฮะกำลังประกอบอันนี้ฝาใหม่นะจ๊ะนะโอฮอนพร้อมสับให้ลูกค้าได้เลยนะไม่ต้องห่วงเข้ามาหาเรางานอาจจะไม่รวดเร็วนะฮะช่างอาจจะลำติดคอนเทนต์นิดนึงนะฮะแต่พร้อมส่งมอบให้กลับบ้านได้ทุกคันนะจ๊ะโอเครู้เรื่องแค่นี้แหละจุ๊กกรู๊